โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมก็วันนี้อยู่กับผม BALANCE นะครับผม ก็วันนี้จะมาสุ่มกางเกงปีกนกสีแดงนะครับ ว่า วันสุดท้ายมันจะได้ดีหรือเปล่านะครับ วันนี้ วันที่ 8 นะครับเนี่ยวันที่ 8 นะวันเสาร์นะครับ ก็มาผมเพิ่งเติมเนี่ยขอรับกิจกรรมหน่อยนะครับ ก็เป็นท่าเต้นนะครับ ท่าเต้นกับ กิจกรรมที่ผมจะเอาเป็นกางเกงปีกนกนะ ว่าวันสุดท้ายนะคุณดู วันนี้เป็นวันสุดท้ายหรือเปล่า นี่นะ หมดวันที่ 8 เวลา 11:59 น.นะ งั้นผมก็ต้องรีบสุ่มนะครับ ก็ขั้นแรกก็อันนี้ฟรีไปก่อนนะ ผมลืมปรับกิจกรรมอะให้เป็นภาษาไทยอะอันนี้น่าจะน้อยนะ น้อย เกินอีก งบผมประมาณ 2,000 เพชรนะ โอเค อันนี้มีเดียมน่าจะกลางเหรอวะ สูงน่าจะไฮใช่ปะ โอเคเดี๋ยวว่าลอง อันนี้เล็กเหรอ small แปลว่าเล็กดิแรง อันนี้สูงหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจอะ โอเคกดเรื่อยๆเลย ผมจะหาคำว่าสูงเลยนะ small นี่น่าจะน้อยนะ เยี่ยมนี่น่าจะกลางนะผมว่าใช่ปะ มีเดียมน่าจะกลางวะ โอ้หมดไป 400 เพชรแล้วคนดู เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแป๊บนึงนะครับ โอเคครับทุกคนก็กลับมาแล้วนะ ผมว่าอันเนี้ยน้อยอันนี้กลางอ่ะ โอเคนะ ไปกันต่อ จะสุ่มหาคำว่าสูงอย่างเดียวเลยนะ นี่เป็นวันสุดท้ายนะ ก็อยากรู้ว่ามันจะหมดไปกี่เพชรเหมือนกันนะครับ กลางไม่เอานะ อันนี้ก็สูงนะ ได้นะครับ ตอนนี้หมดไป 600 เพชรแล้วนะครับ เรื่อยเลย สูงมาอีกแล้ว ไม่ได้นะครับ ขอลองกดไปอีกทีได้กระเป๋าครับ โอ้ทุกคนมันทำไมเกลือยังวะ แป๊บเดียวหมดไป 1,000 เพชรแล้วนะคนดู ดูดิ 1,000 เพชรแล้วนะ โอ้โห โคตรใจร้ายเลย 1,000 เพชรแล้วนะคนดู เอาผมก็อยากรู้ว่ามันจะให้ผมกี่เพชรนะ อันนี้คือวันสุดท้ายนะคนดู ฝากกดไลค์กดติดตามผมหน่อยนะ กิจกรรมต่อไปจะได้รู้ว่าวันสุดท้ายมันดีจริงหรือเปล่านะ หรือว่าอยู่กับ ID คนนะครับผม ไม่ได้นะ โหคนดูมันเกลือป่ะ เกลือเกิน ลองกลางหน่อยก็ยังไม่ได้นะครับ ไม่ ผมว่าสุ่มอันเนี้ยมันเปลืองไปด้วยนะผมว่า ลองกลางหน่อย ก็ยังไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้ โอ้โห ดูแป๊บเดียวจะ 2,000 เพชรแล้ว โคตรเกลือ อย่าไปหาทำนะคนดู ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะ โห หนูทดลองเลย ยังไม่ได้ครับโอ้โห จะไลฟ์ไปไหนเนี่ย โอ้ มันเปลืองกับไอเนี่ยด้วยอะผมว่านะ โอ้ใจร้ายเกิน หรือว่าวันสุดท้ายมันไม่ได้เลยวะ สูงยังไม่ได้ครับ เฮ้ย อันนี้หมดไป 3,000 หรือเปล่า 2,000 เฮ้ย คนดู ไม่ใช่ละ ยังไม่ได้ เนี่ยผมจะลองกดนะเนี่ย ดูไม่ได้เลยนะครับ สูง ยังไม่ได้อีก กลาง ยังไม่ได้นะครับ โอ้ทุกคนขอคนละไลค์เลยขอกำลังใจคนละไลค์หน่อยนะ ทุกคนยังไม่ได้ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เกลือเกิน สูง โอ้โหอันนี้เพิ่งได้แต่ว่าเป็นของผู้หญิงด้วยนะ เหลือของผู้ชายด้วยนะ ไปกันต่อ3 เพชร 3,000 เพชรเข้าไปแล้ว เกมน่าจะใจดีกับเราบ้างนะ เยี่ยม ยังไม่ได้ ทุกคนจะหมดไป 3,000 ตอนนี้ 3,000 เพชรแล้วนะ ถ้าวันสุดท้ายได้ของดีก็ดูกัน มันไม่ได้ดีเลยนะคุณดู หรือว่าเป็นกับ ID คนอันนี้ผมไม่รู้นะ สูง พ่อคนดู จะหมดไป 4,000 แล้วนะคนดู ผมว่าจะเติมเอาไว้เอาสกินปืนนะตอนนี้ก็คือแบบโอ้โห หนักมากเลยใครได้59เพชรนั่นก็คือถือว่าโคตรโชคดีเลยนะ แล้วไอบอครับผม เฮ้ย เกิน โอ้ ทำไมมันเกลือขนาดนี้ ยังไม่ได้นะครับ สูงแล้ว โอ้โห ผมนึกว่าจะได้แล้ว มันมีโอกาสออกไหมเนี่ยคนดู สูงมั้งแล้ว ยังไม่ได้นะครับ ตอนนี้ 4,000 เพชรแล้ว หมดเลย ผมดูทรงแล้ว 5,000 เพชรไม่รู้จะได้หรือเปล่า เอ้า เมื่อกี้สูงผมไม่ได้เอา ผมลืม อย่าออกซ้ำก็พอนะ ตอนนี้คือเพชรน้อยเขาเรื่อยๆแล้วคนดู มีเดียม 5,000 เพชรไม่ได้นี่ จะเกินไปนะ เฮ้ยคนดู โอ้ GM ใจร้ายเกิน วันสุดท้ายนะครับ คนดูจะได้รู้กัน ว่าได้โคตรยาก ยังไม่ออกนะครับ ดูดิ ยังไม่ ออกอ่ะ
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
เดี๋ยวผมขอไปดูสูตรมาก่อนว่าเขาใช้กันยังไงได้นะครับ แป๊บนึง 500 เพชรนะ โอ้โห วันสุดท้ายมันเกี่ยวหรือเปล่าผมไม่รู้นะ แต่ว่าวันนี้วันสุดท้ายนะครับ มาดูที่ผมสุ่มไปนะ โอ้โห อันนี้คือวันสุดท้ายจริงๆนะเนี่ย มาคนดูสุ่มต่อนะ จะขอเหมือนเดิมนะ จะหาสูงอย่างเดียวเลย โอ้โห คนดู มันหมดไปเพราะหาเนี่ย เยอะมากนะ นี่สูงละ โอเคครับทุกคน หมดไปประมาณ 4,700 นะครับ ผมก็ได้มาทั้งสองเลยนะ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะครับ ก็คลิปนี้ลงไปน่าจะหมดอันนี้แล้วนะ ก็คือได้แล้วครับ ในงบ 4,700 เพชร ก็คือจุกๆกันไปเลยนะครับ ก็กิจกรรมปักธงมาเล่นกันได้นะทุกคน ก็ได้ลดเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะ แต่คือผมโคตรเกลือเลย เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาสุ่ม EVO ให้ดูแล้วกันนะครับ ถ้ามีงบนะครับ เพราะว่าอาทิตย์หน้าเป็น EVO ของMP40 กับสกานะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมาในรูปแบบไหนเหมือนกันนะคนดู จุกนะครับ จุกมากด้วย ก็คืออยากบอกทุกคนด้วยนะว่าวันสุดท้ายผมว่ามันน่าจะปกตินะ อยู่ที่ ID คนมากกว่านะครับทุกคนนะ ก็ไม่ต้องไปซีเรียสว่าเฮ้ยรอวันสุดท้ายอะไรนะ ก็วันนี้มาเป็นหนูทดลองแล้ว เพราะว่าบางคนก็ 4-5,000 แบบนี้ บางคนก็น้อยเลย บางคนก็สุ่มแป๊บเดียวได้นะครับ อยู่ที่ดวง อยู่ที่คนนะครับผม ก็คลิปนี้น่าจะเดี๋ยวผมแต่งให้ดูสักนิดดีกว่านะ ว่าสายอะไรเขาแต่งกันประมาณไหนอะไรเข้าหรือไม่เข้านะ แต่ชุดผมก็ไม่ค่อยมีเข้านะคนดู แต่ผมไม่มีปีกนกสีฟ้าไงคนดู ID นี้นะ ก็เลยเฮ้ยอยากได้ไหมวะ ก็ที่มันเข้านะผมว่าคือชุดเนี่ยมันเข้าดีมาก ถ้า GM ดูอยู่นะครับ ผมรอนะผ้าปิดปากเนี่ยรออยู่นะ ของที่ผมได้ก็จะประมาณนี้นะ นี่นะ ก็เป็น ฝั่งของทาง Ice Wall นะครับ เดี๋ยวให้ดู Ice Wall เป็นกระเป๋านี้ด้วยนะ กระเป๋านี้แล้วก็กล่องดวงใจ ก็ได้รถด้วยนะ ก็ได้รถปลอบใจอยู่ ก็ก่อนนะครับ ได้ไอวอลนี้ก็ดีนั่นแหละคนดูแต่มันก็แพงเกินอ่ะ 5,000 เพชรเลย ก็คลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้นะ มาสุ่มให้ดูว่าเฮ้ยสุ่มของวันสุดท้ายมันได้คุ้มกว่าเดิมจริงหรือเปล่าหรือว่าปกติ ผมก็คิดว่าน่าจะปกตินะคนดู ก็อย่าไปหาทำเด้อสุ่มวันสุดท้ายเนี่ย ก็คลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะคนดู